สวัสดีครับ คลิปในวันนี้เราก็ จะมาทำให้ต้นแคคตัสของเรานะครับ แตกหน่อออกมา ตามภาพเลยนะครับ เป็นการขยายพันธุ์ชนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม ถ้าเราอยากได้ต้นนี้มีจำนวนเยอะๆ อยากให้เขาแตกหน่อมาเพื่อที่จะเอาหน่อไปชำแล้วก็ขยายทำจำนวนนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม อย่างแรกนะครับ เราก็ต้อง มีต้นแคคตัสของเรานะครับ ที่เราต้องการให้เขา แตกหน่อนะครับ ตามภาพ ต้นนี้ชื่อ คามิเน่บุดดานะครับ เป็นแมมมิลาเรียชนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะ ต้นเขาก็จะมีขนๆนะครับ เป็นกระจุกกระจุกสี ขาว อมเหลืองออกทองทองนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ นี่อุปกรณ์ก็มีคัตเตอร์นะครับผม คัตเตอร์ที่สะอาดไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็มีความคมสักนิดนึง ตอนตัดเนี่ยระมัดระวังด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะบาดมือเป็นแผลได้นะครับ เราตัดไปเลยครับ ตัดไปตามภาพเลยนะครับ ขนาดตามภาพเลยครับ เรียบร้อยครับผม ก็จะได้ลักษณะตามภาพนะครับ อันนี้คือแผลที่ด้านต้นนะครับ จากนั้นนะครับผม เราก็ใช้ อุปกรณ์ที่จะ ทาป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อนะครับ เรียกว่าผงอลูมิเนียมนะครับ ลักษณะของผงเขาจะเป็นสีเงินเงิน เป็นผงฟุ้งๆนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยให้แนะนำให้ใส่แมสปิดปากนะครับ เวลาอุปกรณ์เราใช้พู่กันครับ แต้ม แล้วก็ป้ายไปที่แผลนะครับ ข้อดีของเขาคือเขาจะ ทำให้แผลแห้งไว แล้วก็ไม่ติดเชื้อด้วยนะครับ ไม่ติดเชื้อโรค นะครับ เราป้ายไปให้ทั่วเลยนะครับ ป้ายไปที่ส่วนบนที่เราตัดด้วยก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มี ยาเร่งรากหรือผงเร่งรากนะครับ ใช้ผงอลูมิเนียมทาปิดไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม เท่านี้นะครับ เราก็วางผึ่งไว้ นะครับ ในที่ร่มอากาศถ่ายเทนะครับ รอให้แผลเขาแห้งสนิทนะครับ ย้ำเลยนะครับ ต้องให้แผลเขาแห้งสนิทนะครับ เราถึงจะเอาไปเลี้ยง แล้วก็ไปรดน้ำตามปกติได้ เดี๋ยวมาดูชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ตัดเลยครับ ระมัดระวังด้วยนะครับผม ผมจะย้ำเสมอเลยนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ แล้วก็นำผงอลูมิเนียมนะครับ ป้ายลงไปเลยครับ ทาปิดแผล ให้ ครบให้ปิดสนิทเลยนะครับ แต่เขาไม่ใช่ผงเร่งรากนะครับ ต้องย้ำก่อนเลยว่าเขาแค่มีหน้าที่เขามีแค่ปิดแผลไม่ให้ติดเชื้อ เท่านั้นเองครับ ทำให้แผลแห้งไวนะครับ เรียบร้อยครับผม อย่าลืมนะครับ อย่าเพิ่งให้โดนน้ำนะครับ จนกว่าแผลจะแห้งสนิทนะครับ วางไว้ในที่ร่มนะครับ อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ หลังจากนั้นพอแผลเขาแห้งสนิทเราก็นำไปไว้ในโรงเรือน เราสามารถรดน้ำได้ตามปกติเลยนะครับ